สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมิตรสหายกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วครับในช่วงของเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกครับวันนี้ก็เช่นเคยครับนำประเด็นที่สำคัญมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับมาเล่าสู่กันฟังประเด็นเนี่ยมีอยู่ว่าพวกเราหรือคนทั่วไปทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เข้าไปเรียนธรรมไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุอุบาสกหรืออุบาสิกาเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามเวลาเข้าไปเรียนธรรมเนี่ยก็มักจะเชื่อว่าการเรียนธรรมเนี่ยเป็นของดีแล้วก็การเรียนธรรมะเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับทีนี้ประเด็นก็มีอยู่ว่าการเข้าไปเรียนธรรมเข้าไปรู้ธรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์อย่างเดียวหรือไม่มีโทษหรือนะครับการที่เข้าไปเรียนธรรมเนี่ยมันมีประโยชน์ไม่มีโทษใช่หรือเปล่านะครับหลายคนก็เริ่มมีความคิดมีคำถามเกิดขึ้นในใจเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปดูเรื่องนี้จากพระไตรปิฎกครับนะฮะจากพระไตรปิฎกแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังไปดู ในอสคัตทูปมสูตรมูรปัณณาสมัชฌิมนิกายอยู่ในพระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 4นะครับเรื่องนี้พระพุทธเจ้าตอบคำถามเอาไว้ค่อนข้างชัดเจน ว่าการไปเรียนธรรมนั้นมีประโยชน์ โดยส่วนเดียวหรือว่ามีโทษด้วย เราไปดูกันครับว่าพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้อย่างไร
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้เปล่าบางพวกหรือโมฆะบุรุษบางพวกในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมเล่าเรียนธรรม คือสุตตะขยะไวยากรณะคาถาอุทาน อิติวุตกะ ชาดก อัพภูตธรรม เวทัลละ โดยมีธรรมทั้งปวง บุรุษเปล่าเหล่านั้น หรือโมฆะบุรุษเหล่านั้น เรียนรู้ธรรมนั้นแล้ว ย่อมไม่ไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญา ธรรมเหล่านั้นย่อมไม่ควรซึ่งการเพ่งแก่บุรุษเหล่านั้น ผู้ไม่ได้ไตร่ตรองเนื้อความด้วยปัญญา บุรุษผู้เปล่านั้นเป็นผู้มีความข่มผู้อื่นเป็นอานิสงส์และมีการเปลื้องเสียซึ่งความนินทาเป็นอานิสงส์ย่อมเล่าเรียนธรรม ก็กุลบุตรทั้งหลายย่อมเล่าเรียนธรรมเพื่อประโยชน์อันใดบุรุษผู้เปล่าเหล่านั้นย่อมไม่ได้เสวยประโยชน์แห่งธรรมนั้นธรรมเหล่านั้นอันบุรุษเปล่านั้นเรียนไม่ดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไรเพราะธรรมทั้งหลายอันตนเรียนไม่ดีแล้วนั่นเองภิกษุทั้งหลายข้อนี้เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการงูพิษเสาะแสวงหางูพิษเที่ยวแสวงหางูพิษเขาก็พบงูพิษตัวใหญ่เขาไม่ด้วยความไม่รู้ไม่ไตร่ตรองจับงูพิษนั้นที่ขนดหรือที่หางงูพิษนั้นพึงแหวงกัดเขาที่มือที่แขนหรือที่อวัยวะน้อยใหญ่แห่งใดแห่งหนึ่งเขาก็จะถึงซึ่งความตายหรือถึงความทุกข์ทรมานปางตายมีการกัดนั่นแหละเป็นเหตุข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไรเป็นเพราะว่างูพิษที่เขาจับไม่ดีนั่นเอง
ข้อนี้ก็ชัดนะครับท่านผู้ฟังครับฟังแล้วพระพุทธองค์ตอบชัดนะครับคนที่เข้าไปเรียนธรรมนี่ถ้าไปเรียนเพื่อสนองกิเลสของตนเองไม่ใช่เรียนด้วยความศรัทธาหรือเรียนเพื่อที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะครับไปเรียนเพื่อให้เกิดปริญญาเพื่อให้เกิดความรู้เพื่อให้ผู้อื่นเห็นเอาไปข่มคนอื่นเอาไป เยาะเย้ยคนอื่นถากถางคนอื่นอย่างนั้นเนี่ยนะครับแทนที่จะได้ประโยชน์จากธรรมะที่เราเรียน เรากลับจะได้โทษนะครับพระพุทธเจ้าเปรียบเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่างูที่เราอยากไปได้เนี่ยมันมีประโยชน์มากแต่ว่าถ้าเราจับไม่เป็นดูไม่เป็นพิจารณาไม่เป็นก็อาจจะถูกงูพิษนั้นกัดเอาได้นะครับก็เหมือนเราล่ะครับเข้าใกล้พระ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะครับเราเข้าไปใกล้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปประพฤติปฏิบัติโดยผิดวิธี ก็กลายเป็นสิ่งที่มีพิษได้เช่นเดียวกันนี่คือหลักฐานยืนยันจากพระไตรปิฎกนะครับพระพุทธองค์ได้บอกเอาไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกท่านที่เข้าสู่พุทธศาสนาเข้าสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะกระทำโดยตรึกตรองหรือไตร่ตรองให้ดีใช้ปัญญาใช้วิจารณญาณกำกับศรัทธาแล้วท่านจะพบกับทางที่ถูกต้องครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางที่ถูกต้องนะครับอาจารย์เช้า Channel จะแนะนำทางที่ถูกต้องให้กับทุกท่านเสมอครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ